วิดีโอนี้สำคัญมากๆค่ะ ถ้าคุณดูไม่จบคุณจะพลาดโอกาสถึงวิธีเรียนภาษาฟินยังไงให้เก่งเร็วๆนะคะ เพราะว่าวิธีทั้งหมดที่มาบอกในวันนี้ตัวเองได้ลองลองทำมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็ได้ผลนะคะ จะมีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องนี้ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์นะคะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะพลาดข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็กด subscribe นะคะ หรือไม่ก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้รู้เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องการทำงานนะคะ หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่สำคัญเกี่ยวข้องกับประเทศฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อใครเนี่ยเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูคลิปต่างๆนะคะ ย้อนหลังได้นะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับภาษาฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยก็จะพูดภาษาฟินแลนด์ซึ่งเป็นภาษาราชการนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะสื่อสารพูดฟังอ่านเขียนภาษาฟินได้ก็จะเปิดโอกาสให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงาน ในการเรียนในการสื่อสารกับคนอื่นนะคะ ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าเราเนี่ยมีภาษาที่ดีมากๆขึ้นไปอีกนะคะ เราก็จะสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรือว่าจะไปติดต่อทางราชการได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่จะไม่ต้องไปพึ่งหรือว่าขอร้องคนอื่นให้มาช่วย ภาษาฟินเนี่ยเป็นภาษาที่ยากภาษาหนึ่งในโลกนี้นะคะ เนื่องจากว่าคำหรือว่าประโยคนะคะ มันจะไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษ แล้วก็จะไม่เหมือนกับภาษาใดในโลกนี้เลยนะคะ คำต่างๆเหล่านี้นะคะ อยู่ในประโยคนะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามประโยคนะคะ อันนี้คือข้อที่ยากที่สุดนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิคยังไงนะคะ ที่จะทำให้เราเรียนรู้ภาษาฟินได้เก่งเร็วนะคะ ยิ่งขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คืออยากจะให้เพื่อนเนี่ยตั้งเป้าหมายนะคะ เอาไว้ก่อนว่าการเรียนภาษาของเราเนี่ยเราอยากจะเรียนไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้เรียนต่อหรือว่าทำงาน หรือว่าอยากจะเอาไปสื่อสารกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าการที่เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นกำลังใจหรือว่ามันจะเป็นจุดมุ่งหมายของเราในอนาคตนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นการทุ่มเทนะคะ ให้กับตัวเองในการเรียนภาษาฟินให้เก่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเกี่ยวกับคนไทยในฟินแลนด์ทำงานอะไรนะคะ ก็เข้าไปติดตามดูย้อนหลังกันได้ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็มีคนจำนวนมากอยู่นะคะ ที่ว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วนะคะ ว่าอยากจะเรียนภาษาไปเพื่อเรียนต่อ หรือไม่ก็อยากจะเรียนภาษาเพื่อที่ว่าอยากจะได้ทำงานนะคะ แต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะถอดใจ เพราะว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพัฒนาการเลยในการเรียนภาษา เรียนเท่าไหร่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง เขียนไม่ได้ หรือว่าอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนคิดไว้นะคะ ว่าในการเรียนภาษาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปุบปับหรือว่าเรียนแป๊บเดียวมันจะเห็นผลนะคะ เพราะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอดทนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นผลของมันเองนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องเป็นกระบวนการแล้วมันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้คุณตอกย้ำกับตัวเองนะคะ ว่าคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะไม่ย่อท้อก็คือจะต้องไปถึงเป้าหมายอันนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็คือจะต้องสู้กันไปสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้อะไรบ้างนะคะ เรียนต่อหรือว่าอยากจะทำงานนะคะ ยังไงก็ลองเขียนมาในคอมเมนต์นะคะ ว่าเป็นการเรียนต่อหรือว่าอยากจะทำงานนะคะ ค่ะ เมื่อคุณมีเป้าหมายนะคะ สิ่งต่อไปก็คือคุณจะต้องเริ่มเรียนนะคะ อย่างแรกก็คือคุณจะต้องอ่านนะคะ ก็คือให้อ่านทุกอย่างเท่าที่คุณสามารถที่จะอ่านได้นะคะ ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะอ่านอะไรไม่ออกเลย เพราะว่าเป็นการเรียนใหม่นะคะ ก็คือ ยังไม่รู้จักเกี่ยวกับภาษานี้เลยว่าอ่านออกยังไง ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณอ่านอะไรสั้นๆเป็นคำๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เป็นพวก โบรชัวร์ที่ว่าเป็นจากทางร้านค้านะคะ ว่ามีของอะไรขายก็คือให้จำคำศัพท์นั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหาร เรื่องผัก หรือว่าเรื่องเสื้อผ้า เรื่องอะไรก็คือค่อยๆอ่าน ค่อยๆดู ค่อยๆจำไปวันละนิดว่าคำศัพท์อันนั้นน่ะเป็นอะไรนะคะ พอเราได้คำศัพท์ปุ๊บเนี่ย ในหัวสมองของเราก็จะเหมือนเพิ่มคำศัพท์ คลังศัพท์อันนั้นนะให้ใหญ่ยิ่งขึ้น และในวันข้างหน้าเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่คุณจะหยิบใช้คำศัพท์พวกเหล่านี้นะคะ คุณก็จะรู้เองนะคะว่าคำพวกนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้แนะนำนะคะในการอ่านเนี่ยก็คือถ้าจะอ่านเนี่ย จากคำศัพท์ก็จะเริ่มมาเป็นประโยคสั้นๆ อันนี้แนะนำให้อ่านเกี่ยวกับการ์ตูนของเด็กหรือว่านิทานเด็ก ที่เป็นเล่มบางๆนะคะ อาจจะมีแค่สักห้าแผ่นประมาณนั้น แล้วก็ หน้านึงก็อาจจะมีแค่ สามสี่ บรรทัดนะคะ เพราะอะไรก็คือนิทานของเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ก็คือตัวหนังสือจะใหญ่ แล้วก็มีรูปภาพและคำศัพท์ก็จะง่ายนะคะ ก็ให้อ่านไปทุกวันอาจจะเป็นซ้ำเล่มเดิมนะ อาจจะ ครั้งสองครั้งนะคะ ก็คืออ่านไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณอ่านทุกวันเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการฝึกการอ่าน อย่างน้อยก็คือทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะอดทนหรือก็คือ มีความพยายามต่อไปในข้างหน้านะคะ พออ่านได้มาเป็นคำๆนะคะ เป็นประโยค ก็สเต็ปต่อไปก็คืออาจจะอ่านหัวข้อข่าวนะคะ มาถึงตรงหัวข้อข่าวนี่คุณอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าข่าวอันนั้นเนี่ยเกี่ยวกับอะไร แต่อยากจะให้คุณเดานะคะว่าไอหัวข้อข่าวเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ถ้าคุณเดาออกแล้วก็คือถ้าใช่ก็แสดงว่าคุณสามารถที่จะ อ่านรู้เรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะอ่านรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทีเดียวนะคะ ข้อที่สามนะคะ อยากจะให้จดคำศัพท์ใหม่ๆทุกวันนะคะ จะเห็นว่าการจดเนี่ยมันเป็นอะไรที่โบราณก็คือมีตั้งแต่สมัยก่อนก็คือเรียนก็ต้องจด แต่ว่าการจดเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราจดเนี่ยเราก็อาจจะเอามาทบทวนวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็จะทำให้เราจำได้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนนี่อาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องจดก็คืออาจจะจำได้ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้คำนี้นะ หรือเราไม่ได้เห็นบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะลืมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้เพื่อนเนี่ยมีสมุดโน้ตเล็กๆ หรือไม่กระดาษเล็กๆติดตัวนะคะ พอเจอคำไหนเนี่ยเราก็จดเอาไว้นะคะ อย่างเช่นเวลาขึ้นรถบัสเนี่ยเบาะที่นั่งข้างหน้าของเราเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบเป็นประกาศหรือว่าเป็นโฆษณานะคะ เรานั่งเราก็ดูตรงเบาะข้างหน้าเนี่ยมีคำหนึ่งที่สะกิดใจเรา เราก็จดเอาไว้แล้วอาจจะมาเปิดคำศัพท์ที่บ้านนะคะ เพราะนั้นวันวันนั้นเราก็อาจจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปโดยอัตโนมัตินะคะ อันที่สี่ก็คือทำหูให้คุ้นเคยกับภาษานะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ มนุษย์เราเนี่ยเรียนรู้ภาษาเริ่มแรกก็คือจากทักษะการฟังนะคะ อย่างเด็กเล็กๆเนี่ยที่ยังพูดไม่ได้เขาก็จะฟังก่อน พอฟังแล้วเขาก็จะเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จเขาก็จะพูดนะคะ การฟังจึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะในการเรียนรู้ภาษานะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์อยู่คำศัพท์หนึ่งนะคะ เรียกว่า brain soaking นะ brain soaking เนี่ย นะคะ จะมีคำคำนี้ คำว่า brain เนี่ยแปลว่ามันสมอง soak แปลว่าเปียกหรือว่าแฉะ เพราะนั้น brain soaking ก็คือการทำให้สมองเปียกหรือแฉะ ก็คือการฟังให้เยอะที่สุดเท่าที่จะฟังได้นะคะ อย่างเช่น ฟังวิทยุ ฟังเพลง ฟังทีวี ฟังเพื่อนบ้านคุยกัน หรือว่าฟังอะไรเนี่ยก็คือพยายามฟังให้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าเราฟังบ่อยๆต่อมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็อาจจะเดาได้ว่าที่เขาพูดเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ คือไม่สำคัญนะคะว่าสิ่งที่ฟังมาเนี่ยจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่อยากจะให้โฟกัสตอนที่เขาออกเสียงหรือว่าจังหวะในการพูดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเผื่อเราฟังมากๆเนี่ย ต่อไปมันจะช่วยพัฒนาการพูดได้ในอนาคตค่ะ เพราะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยหัดฟังเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะฟังบนรถเมล์หรือว่าฟังอยู่ที่บ้านหรือว่าทุกๆที่ เพราะว่าสมัยนี้มันก็มีเครื่องมือมีโทรศัพท์หรืออะไรที่เราสามารถฟังได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้น ฟังไปเถอะฟังไปเถอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจ ข้อที่ห้านะคะ ก็อยากจะให้ฝึกทุกที่ที่มีโอกาสนะคะ อย่าไปอาย เพราะนั้นเวลาเราไปติดต่อหรือว่าไปพูดอะไรกับใครก็พยายามที่จะพูดสื่อสารกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราก็จะต้องหัดพูดนะคะ เพราะว่าการพูดเท่านั้นนะคะที่มัน ที่จะทำให้เราพัฒนาไปยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเราอายเท่าไหร่ไม่พูดเนี่ย ทักษะการพูดของเรามันก็จะยิ่ง ไม่เก่งนะคะ เพราะนั้นพูดพูดพูดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ การพูดเนี่ย มันเป็นการที่เราแสดงความกล้าออกมา มันเหมือนเป็นการทลายความกลัวของเราออกมานะคะ เพราะนั้นก็อาจจะฝึกพูดก่อน พูดที่กระจก พูดก๊อปปี้ ไม่ว่าเราจะได้ยินเสียงใครเขาพูด หรือว่าพูดอะไรเราก็พูดตามเขานะคะ พอถึงสถานการณ์จริงๆ เราเจอใครจริงๆ เราก็พูดไป ก็คือพูดผิดพูดถูกก็พูดไป ก็คิดว่าเจ้าของภาษาหรือว่าคนฟินเขาก็น่าจะเข้าใจเราบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราพูดผิดเนี่ยก็อย่าไปอายนะคะ ก็มันจะเป็นประโยชน์ของเราในการพัฒนาต่อไปยิ่งขึ้นนะคะ คือเราจะรู้ว่าระดับของเราเนี่ยขนาดไหนแล้วก็เรายังบกพร่องในจุดไหนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แก้ไขข้อบกพร่องข้อบกพร่องตรงนี้นะคะ ข้อที่หกนะคะก็คืออย่ากลัวแล้วก็พยายามหาโอกาสในการใช้ภาษานะคะ ไม่ว่าจะไปร้านค้าหรือว่าไปซื้อของอะไรเนี่ยก็คือ ให้มั่นใจนะคะว่าเราสามารถที่จะจัดการได้ในสถานการณ์นั้นๆนะคะ ที่โรงเรียนครูให้พูดอะไรก็คือไม่เคอะเขินหรือว่าไม่ปฏิเสธนะคะ ว่าหนูพูดไม่ได้หนูทำไม่ได้ก็คือเมื่อโอกาสมาถึงนะคะ เราก็ควรที่จะฝึกนะคะ เพราะการที่ฝึกบ่อยๆเนี่ยหรือว่าหาโอกาสที่จะฝึกฝนเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงข้อเจ็ดข้อสุดท้ายแล้วค่ะก็คือเป็นการทุ่มเทในการเรียนภาษานะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยทุ่มเทอย่างจริงจังนะคะ ในช่วงแรกที่ที่มาอยู่ฟินแลนด์เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากในการเรียนภาษานะคะ เพราะนั้นควรที่จะตั้งใจเรียนอย่างจริงจังนะคะ พยายามเก็บเกี่ยวความรู้ในห้องเรียนนะคะ ที่ครูสอนทำแบบฝึกหัดทำทุกอย่างที่ครูบอกนะคะ ก็คือมีการทบทวนการบ้านหรือว่าทบทวนหนังสือที่เรียนมานะคะ ทบทวนทุกวันทำไปเรื่อยๆ ฝึกหัดทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆ แบบฝึกหัดของครู แบบฝึกหัดข้างนอกห้องเรียนอาจจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตก็อาจจะทำเพิ่มเติม การที่ตัวเองเนี่ยทุ่มเทนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีพัฒนาการการเรียนภาษาได้เก่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะค่ะ ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับนะคะในการเรียนภาษาฟินนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ในวันนี้นะคะ ก็คือพยายามทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการเรียนภาษาเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลในวันเดียวนะคะ เหมือนกับที่ว่ากรุงกรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะคะ เพราะว่าความอดทนเนี่ยมีรสขม แต่ว่าผลของมันเนี่ย เป็นรสหวาน เพราะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย อดทนในวันนี้ไปก่อนนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ไปเรียนต่อนะคะ ในสายวิชาชีพที่เพื่อนอยากจะทำงาน หรือว่าอาจจะได้ไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ถ้าภาษาเพื่อนเนี่ยถึงถึงในระดับหนึ่งที่ว่าสามารถสื่อสารกับคนที่ทำงานได้ หรือว่าสามารถที่จะใช้ภาษาในการเรียนได้นะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเพื่อนๆได้ทำสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดในวิดีโอหรือว่าคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าเผื่อมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนถามมาได้นะคะ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ